สวัสดีครับ สาระพันคลิปเห็นคอมเมนต์เข้ามาหลายครั้งนะครับ ทองขาวนะครับนี่คือ การจุดระเบิดแบบใช้ทองขาวนะครับ รุ่นแรกๆนะครับ ซึ่งเก่งนะครับ ผมว่ามนุษย์เก่งคิดได้นะครับ พอถือว่าเรารุ่นหลังๆนี่ ผมบอกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า หาก การ present นะครับผิดพลาดประการใดท่านผู้รู้กว่านะครับ คอมเมนต์ได้นะครับขออภัยนะครับ อันนี้มันนานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ จบมาเนี่ยมันนานนะครับ ถึง30 ปีนะครับ20 กว่าปีนะครับ น่าจะ30 กว่าแล้วจบปี30นะครับ แล้วลึกความหลังนะครับทองขาว แรกๆนะครับเครื่องยนต์นะครับก็จะใช้แบบนี้นะครับ จนทุกวันนี้พัฒนานะครับเป็น พัฒนาไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับเป็น CDI มากกว่า CDI ก็เป็น ใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเยอะมากนะครับตอนนี้ นะครับ แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มันยังไงครับ ความแม่นยำน้อยนะครับปัญหาเยอะนะครับ แต่คิดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับเก่งต้องชื่นชมคนคิดนะครับ ทองขาวเนี่ย นะครับ เห็นอย่างนี้มันเป็นคล้ายๆสวิตช์นะครับ มันไม่ มันจะมีฉนวนกั้นนะครับคนละส่วนกันนะครับเห็นไหมครับฉนวน กันไฟนะครับหน้าหลัง ขันน็อตเข้าไปนี่นะครับ นี่ครับมีฉนวน สองตัวนี้ คนละชิ้นนะครับแต่อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ ก็คือพื้นที่ปรับนะครับ ถ้าอยู่หน้ารถนะครับรถรุ่นเก่าๆพวก ยามาฮ่าก็อะไรเมด ฮอนด้า พวกเครื่องซีนะครับ แล้วก็โดนแปลงกันหมดแล้วนะครับเมื่อวันก่อนก็มี มาถามแปลงทองขาวทำยังไงนะครับ ก็คือคุณรู้ตำแหน่งนะครับเข้าใจตำแหน่งจุดระเบิดเอา อุปกรณ์อย่างนี้ออกไปได้เลยนะครับ ทองขาวมีกาวนาด้วยนะครับเพราะว่ารอบเครื่องสูงๆเนี่ยกาวนาก็จะเปลี่ยนองศานะครับ ธรรมชาติองศาจุดระเบิดนี่นะครับ จนถึงทุกวันนี้มนุษย์นะครับรู้แล้วล็อกตายไว้เลยนะครับกี่องศาองศารู้หมดปรับได้หมดนะครับ แต่ไม่ใช่ทองขาวนะครับเป็นใช้อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมนะครับ เรามาดูพื้นฐานกันนะครับ ผมจะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะครับ สมัยนี้ผมซื้อมามันมีได้ใช้อยู่ ดูครับ หนูกัดขาดหมดนะครับ ซื้อมาเป็นอะไร อยู่ช่วงหนึ่ง หลักการทำงานมันยังไงนะครับ ที่ข้อเหวี่ยงผมวาดให้ดูนะครับ ข้อเหวี่ยงก็จะมีร่องลิ่มนะครับลิ่มบังคับ ลิ่มบังคับนี่ลิ่มอยู่ตรงไหนลูกสูบส่วนมากเขาจะทำให้มัน ถ้าขึ้นสุดลูกสูบก็คือ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ บ่งบอกถึงตำแหน่งลูกสูบนะครับลิ่ม รถทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการผลิตด้วยนะครับก็เลยต้องสเปคล็อกมาเลย ลิ่มอยู่ตรงไหนนะครับก็จะบ่งบอกว่าลูกสูบอยู่ยังไงนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นตัวลูกสูบเพราะเสื้อสูบมันบังอยู่ เราก็จะสังเกตลิ่มร่องลิ่มนะครับ ร่องลิ่มเดี๋ยวผมบอกนี่ล้อแม่เหล็กของเครื่องสูบน้ำนะครับก็จะมีร่องลิ่ม ตัวนี้พัฒนาเป็น CDI แบบ สำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้เป็น ทั้งล้อในแม่เหล็กอยู่ตัวเดียวนะครับอยู่จุดเดียวนะครับ จะสังเกตว่า เห็นไหมครับ ลิ่มนะครับลูกสูบขึ้นสุดอยู่ตรงนี้แต่ว่าแม่เหล็ก เลยเห็นไหมครับองศา แม่เหล็กจะเลยไปหน่อยแล้วนะครับก็คือเครื่องยนต์หมุนด้านนี้ ก่อนที่ลูกสูบจะขึ้นสุดนะครับ คอยเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แม่เหล็กนะครับ ก่อนที่ลูกสูบจะก่อนดูร่องริมนะครับก่อนที่ มันบ่งบอกถึงตำแหน่งลูกสูบใช่ไหมครับก่อนที่ลูกสูบจะขึ้นสุดนี่เขาก็จะเริ่มตัด นะครับเห็นไหมครับ เริ่มจะตัดผ่าน ขด เหล็กอ่อนนะครับแม่เหล็กนะครับตัดผ่านเหล็กอ่อน แล้วก็จะเกิดไฟฟ้าในตำแหน่งนั้นๆนะครับ เขาออกแบบย้ายไม่รู้จะย้ายยังไงล่ะครับ เขาย้ายคอยเอานะครับย้ายหาจนได้ที่แล้วก็เขียนแบบออกมาก็ทำแบบนี้ เป็น ก๊อปก๊อปก๊อปออกมานะครับ ก็จะได้ตำแหน่งนี้ก็ทำให้เครื่อง รุ่นนี้ติดง่าย เพราะว่ารอบเครื่องสม่ำเสมอนะครับเครื่องสูบน้ำไม่ได้ เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบาเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับก็เลยทำง่ายๆแบบนี้ ไม่มีกวนาไม่มีอะไรนะครับ ถ้าสูบน้ำมันก็รอบอยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้เขาก็เลยแบบนี้ง่ายนะครับติดง่ายทำยังไงมันติดง่ายอยู่ในองศาไหนนะครับองศาเป็นยังไงนะครับ อันนี้วันนี้ดูทฤษฎีก่อนยังไม่มีเครื่องปรับตั้งให้ดูนะครับ ผมวาดรูปเลย อันนี้ตับเป็ดนะครับอันนี้ก้านสูบอันนี้ลูกสูบอันนี้กระบอกสูบ วาดหัวเทียนวาดอย่างง่ายนะครับให้เข้าใจนะครับ ทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเห็นไหมครับ ลิ่มก็อยู่ประมาณนี้ ลูกสูบก็ยังขึ้นไม่สุดนะครับเหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ เหลือประมาณ5 องศา 10 องศาก็แล้วแต่ออกแบบให้มันติดง่ายนะครับ หัวเทียนต้องจุดประกายไฟอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ลูกสูบยังขึ้นไม่สุดนะครับ จุดประกายไฟนะครับเพราะว่า กว่าที่ไฟมันจะติดน้ำมันมันเสี้ยววินาทีนะครับ ก็เลยต้องเผื่อนะครับก็คือจุดเผื่อก่อนที่ลูกสูบจะขึ้นสุดนะครับ กี่องศา5 องศา 10 องศา ค่ายนี้บอกว่า10 องศาดีกว่าค่ายนี้บอกว่า8 องศาดีกว่ามันก็แล้วแต่การออกแบบระยะลูกสูบระยะความยาวของก้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแปรแล้วแต่นะครับคือไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมอเตอร์ไซค์ นะครับทองขาวนะครับรุ่นเก่า เขาก็จะใส่กาวนานะครับ กาวนาเนี่ยอาศัยแรงเหวี่ยงนะครับทำให้ลูกเบี้ยวนะครับลูกเบี้ยวอยู่ตรงนี้ตรงข้อเหวี่ยงนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเตะนะครับ จาก รอบเดินเบาอาจจะจุดระเบิดที่ ก่อนลูกสูบขึ้นสุด8 องศานะครับพอรอบสูงๆนะครับ มันต้องเผื่อออกมาอีกกลายเป็น10องศาห่างออกมาเผื่อไว้นะครับเพราะรอบมันเยอะรอบมันเร็วเร็วมากนะครับ แต่จุดที่เดิม มันก็จะเร่งไม่ออกนะครับ ก็ต้องแปรผกผันโดย เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยก็คือกาวนาลูกเบี้ยวนะครับ ที่ไปเตะทองขาวที่ไปเตะ กระเดื่องตัวนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ที่เดิมแล้วครับเพราะว่ามอไซค์มีเร่งมีเบานะครับ ต้องมีกาวนานะครับมอไซค์วันนี้ทฤษฎีนะครับ หน้างานจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะไปหาไหนนอกจากก็คงเหลือ มอเตอร์ไซค์บางรุ่นแต่มัน ไม่รู้ไปไหนนะครับเป็นเศษเหล็กยังนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ พอเข้าใจนะครับลูกสูบนี่เห็นไหมครับก้านสูบยังไม่ไปอยู่ตรงกลางก็คือขึ้นสุดใช่ไหมครับ ขึ้นยังไม่สุดหัวเทียนต้องจุดระเบิดก่อนจุดระเบิดในตำแหน่งนี้เพื่อนะครับ เหมือน ไฟฟ้าไฟจะติดน้ำมันเนี่ยมันต้อง มีเวลาเสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับ ได้แรงอัดลูกอัด ไอดีขึ้นมาเต็มที่แล้วนะครับ อัดจนสุดยังไม่สุดนะครับ หัวเทียนจุดรอเลยนะครับ พอเสี้ยวหนึ่งลูกสูบขึ้นสุดพอดี ขึ้นไปสุดพอดีระเบิดตุ้มนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยประมาณนี้ แล้วเขาเรียกไฟแก่ไฟอ่อนนะครับทองขาวเนี่ยโอ้ยไฟตั้งไฟแก่ไปนะครับตั้งไฟแก่ไปมันก็จะสะท้านนะครับสะท้อนมาที่ขาเราเวลาเราสตาร์ทนะครับ ถ้ารถรุ่นก่อนถ้าท่านยังมีอยู่นะครับ ก็จะออกอาการ ชัดเจนเลยครับ ระเบิดซ้อนมั่งจามมั่งติดยากมั่งนะครับคือตำแหน่งไม่เหมาะสมอันนี้คือ ไฟแก่นะครับ ลูกสูบอยู่ห่างเลยยังอัดไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับ เห็นไหมครับ อัดขึ้นมา เหลืออีกเยอะเลยนะครับหัวเทียนจุดระเบิดจุดไฟนะครับมันก็ติดเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับว่าจะตีกับ นะครับ แต่ แรงเฉื่อยบวกแรงเฉื่อยกลวัฒน์มันหมุนด้านนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยออกจะ แบบเคกๆหน่อยนะครับเสียงรู้สึกยังไงอธิบายความรู้สึกไม่ถูกนะครับ ก็คือจุดระเบิดเร็วเกินไปนะครับก็คือ เขาเรียกว่าไฟแก่นะครับ แล้วไฟอ่อนล่ะนะครับ ไฟอ่อนก็คือลูกสูบอัด สุดแล้วนะครับยังไม่จุดอีกนะครับจนเลื่อนลง จนเลื่อนไปนะครับ จนลูกสูบจะเลื่อนลงแล้วนะครับ ค่อยจุดประกายไฟมันก็ระเบิดเหมือนกันนะระเบิดส่งท้ายส่งไปมันก็ไม่มีแรงนะครับมันก็ออก ยังไงครับ กำลังอัด พอลูกสูบเลื่อนลงกำลังอัดที่อัดมาอัตราส่วนการอัดเขาก็มีนะครับ1:8 1 ต่อ อะไรก็ว่าไป อัดจนเต็มที่แล้วยังไม่จุดอีก ลูกสูบเลื่อนลงกำลังอัดลดลงแล้วครับ การระเบิดก็จะค่อยนะครับ จุดช้าไปก็คือไฟอ่อนนะครับแบบนี้นะครับก็ออกอาการ คนละแบบนะครับ อยากรู้อาการก็คือ ส่วนมากก็คือติดยากนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเคกด้วยนะครับ ติดยากระเบิดไฟอ่อนนี่ติดยากนะครับไฟแก่นี่อาจจะติดแต่ว่ามีการเคกเครื่องยนต์เสียงดังนะครับ สถานเพราะว่ามันปะทะกันนะครับ จุดระเบิดบางทีก็ กำลังจะขึ้นไปนะ จุดแล้วจุดเร็วเกินไปนะครับก็คือไฟแก่นะครับ อันนี้คือทฤษฎี ทองขาวนะครับ ทองขาวนี้ CDI ก็เหมือนกันนะครับตำแหน่งจุดระเบิดแต่ทีนี้เป็น CDI แล้วมันก็แม่นนะครับก็คือ เขาก็จะมี pulser coil ทำหน้าที่ คล้ายทองขาวนะครับ pulser coil ก็มีแท็บมาแตะให้จุดตรงไหนยังไงนะครับองศาเท่าไหร่นะครับ แม่นยิ่งขึ้นนะครับ ทองขาวก็คือหน้าสัมผัสนี้เป็นแต่ก่อนเอาทองขาวมาทำนะครับทองคำขาวนะครับ ทุกวันนี้คงไม่ใช่นะน่าจะเป็นทองแดงนะครับ เพราะว่าทองคำขาวมันแพงนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพในการนำไฟพวกทองคำเนี่ยมันจะดีนะครับทองคำขาว มันจะแม่น รองลงมาก็ทองคำเหลือง แล้วก็มาทองแดงนะครับ เงิน นะครับ เงินดีกว่าแต่ว่า ความแข็งไม่ได้นะครับเงินไม่เอานะครับทองแดงก็จะแข็ง น่าจะเป็นทองแดงนะครับ ผสมหรือเหล็กผสมอะไรสักอย่างนะครับ ก็อย่างที่บอกครับแยกกันนะครับไม่ติดกัน แล้วก็จะกันอาร์คด้วย คอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ก็จะต่อร่วมนะครับ ทั้งกันอาร์คแล้วก็ ส่งไฟนะครับคายประจุช่วยนะครับ คอนเดนเซอร์ หลักการก็คือ ไฟวิ่งมาเต็มตุ่มแล้วนะครับ ไม่มี แหล่งไฟฟ้าที่ผลิตออกมาก็คือจะมีคอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ท เขาก็จะ ให้แม่เหล็กตัดผ่านวางอยู่เฉยๆนะครับ เมื่อแม่เหล็กตัดผ่านก็จะเกิดไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ จะต่อสายมาที่นะครับมีสายไฟนะครับต่อมาที่ทองขาว นะครับ ต่อมาทองขาว ไหลครบวงจรถ้ามันแตะกันอย่างนี้คือครบวงจรลงกราวครบวงจรนะครับ แล้วก็ต่อคอนเดนเซอร์นะครับคร่อมไว้นะครับ เพื่อลดการ arc ของหน้าทองขาวแล้วก็คายประจุทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ บางทีคอนเดนเซอร์ นานมาแล้วไม่เก็บไฟไม่เก็บประจุ นะครับ ไฟก็จะไม่ออกหัวเทียนนะครับ ส่วนมากรถทองขาวมันนานนะครับวิธีแก้ก็คือ ลองพ่วงคอนเดนเซอร์นะครับคุณต้องเข้าใจการต่อนะครับต่อแบบขนานต่อยังไงนะครับต่อขนานนะครับ ของเดิมมีอยู่แล้วอยู่ข้างในตัวหนึ่ง เราเอามาไว้ข้างนอกตัวหนึ่งนะครับเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับหรือเปลี่ยนไปเลยนะครับ เขาใส่มันปัญหาก็คือ body มันไม่เท่ากันนะครับหาของเดิมไม่ได้อย่างนี้นะครับ เราก็แก้ไขด้วยการติดตั้งคอนเดนเซอร์ไว้ข้างนอกนะครับ รายละเอียดเดี๋ยว น่าจะเจอ รถทองขาวก็จะลงคลิปอีกนะครับอธิบายอีกทีอันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะครับ ไฟผลิตขึ้นมาก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับ อัตโนมัติจาก ล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับขดสตาร์ทนะคอยสตาร์ทนะครับผลิตไฟออกมา แต่ว่าทองขาวเป็นตัวกำหนดตำแหน่งนะครับ เหมือนภาพเมื่อกี้นะครับพอเข้าใจนะครับ ว่า ทองขาวจะเปิดจุดไหนนะครับตรงไหนเพราะว่าที่ข้อเหวี่ยงนะครับเขาก็จะมีลูกเบี้ยวนะครับมาเตะ ตรงนี้ ก่อนที่ลูกสูบจะขึ้นสุดเริ่มเตะ ตั้งก็คือเราสามารถตั้งได้ก็คือ ปรับนะครับ ปรับสกรูตรงนี้นะครับมีสกรูปรับแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับมันมีระยะตั้ง มันไม่เยอะหรอกครับ ของผมตั้งแบบไหนนะครับวิธีการตั้งของผมนะครับ หลักการนะครับ ทฤษฎีมันมาอย่างนี้แต่ว่าวิธีตั้งแบบไหนนะครับก็คือให้ ลูกเบี้ยวเตะเลยนะครับเตะสุดนะครับ ลูกเบี้ยวเป็นแบบนี้นะครับ ผมตั้งแบบนี้นะครับ ให้ลูกเบี้ยวเตะ ให้อยู่ยอดลูกเบี้ยวเลยนะครับ หน้าทองขาวนี่นะครับแล้วมาตั้งหน้าทองขาวเนี่ยนะครับให้มีระยะห่าง ประมาณ น้อยกว่า1ความหนา1ไปเรื่อยนะครับ ประมาณเนี่ยครับ วิธีตั้งของผมนะครับก็คือตั้งตอนที่ลูกเบี้ยวเตะสุดเลยนะครับแล้วก็หาระยะห่างตรงนี้นะครับ มันก็จะพอดีถ้าห่างมากไปมันจามมันอะไรแล้วก็ ขยับนะครับขยับน็อตนะครับ จำได้ไหมครับ เตะสุด ลูกเบี้ยวขึ้นสุดนะครับก็คือลูกสูบขึ้นสุด นะครับ แล้วมา ขยับหาระยะทองขาวเนี่ยครับให้มีระยะนะครับ ครึ่งหนึ่งของความหนาใบเลื่อยหรือหนึ่งความหนาของใบเลื่อยตัดเหล็กนะใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ประมาณนั้นนะพูดง่ายๆนะครับไม่ได้เอา feeler gauge มาพูดนะครับ เดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะครับเดี๋ยวจะงงกันใหญ่นะหา feeler gauge ก็ยังไม่มีนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์มานะครับ ใต้คลิปนะครับ อย่าไปคอมเมนต์คลิปอื่นนะครับเดี๋ยวงง คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับสำหรับผู้ที่ รู้กว่านะครับ คงจะมีอีกคลิปหน้างานจริงๆนะครับที่มีเครื่องยนต์เข้ามา ให้ซ่อมน่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับทำให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็ไปใช้งาน เพียงแค่อย่างนี้นะครับแค่ตั้งหน้าทองขาวเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ ตั้งเป็นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับทองขาว ทฤษฎีเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบอีกคลิปนะครับคลิป2คลิปก็แล้วแต่ถ้าเจอมอไซค์ยิ่งดีเลยนะครับมอไซค์ไม่รู้อยู่ไหน นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ